เราอย่าไปบอกเขานะว่าเราอ่ะ จะเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวให้เขาวิ่งกัน ฮะดีไหม พอเห็นเราซุบซิบจะฟังมันก็ยืนมองว่าเขามีอะไรกันเปล่า เฮ้ยรู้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 ไม่เดือนรู้ <laughs> พูดเบาๆยังหูดีอีกนะแถวโน้นอ่ะหนีกันใหญ่เลยทุกคนโปรเจกต์บ้านสวนนี้เหนื่อยเหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่ รอเขาเขียวรอเขาติดทุกอย่างอะ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยเดินเก็บกินอย่างเดียว
โอ้โห ดูเสียงหัวเราะด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไปบ้านสวนกันอีกแล้วนะครับ
อ่าฮะ
วันนี้ก็แวะมาซื้อผักไปปลูกกันนะครับวันนี้ก็จะเอาพริกกับมะเขือไปเพราะว่าตอนเนี้ยเราปลูกแล้วมันโตไม่ทัน
ใช่ เดี๋ยวจะเอามะเขือเทศไปด้วย
เนาะเดี๋ยวซื้อไปปลูกก่อน
อ่า
ชั่วคราวระหว่างรอที่ต้นหลักของเราอ่ะ จะโต
เออ
เอาต้นพวกนี้ไปลงดินก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงปุ๊บโอ้ไม่มีอะไรให้ทำเลย
ใช่ เออ
<laughs> วันนี้แม่จะเอาอะไรไปบ้าง
เอาพริกเนี่ยค่ะ
แม่เดือนบอกว่าวันนี้เอาพริกไปนะครับเอาพริกต้นใหญ่ไปเลยแม่เลือกไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอามะเขือไปด้วยนะครับ
เลือก
รอบที่แล้วมะเขือไปเนี่ยโหติดลูกครับทุกคนมะเขือสีเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
เหลืองอื่นค่ะ
รอ
มันเกือบตอแหล
มะเขือตอแหลเอ๊ะมันยังไงเนาะ <laughs> วันนี้มาเติมเสบียงกันก่อนนะครับก็คืออย่างที่บอกแหละ
ไป
ปลูกอ่ะมันโตช้าไงก็เลยต้องมาเอาต้นกล้าที่เขา ปลูกไว้แล้วนะครับพวกนี้ต้นละ23ต้น50ครับนี่เลย ก็ถือว่าดีนะเอาไปเดี๋ยวเราไปปลูกเลยนะครับ
มีลูกเลยดีไหมไอ้บอก
ก็เหมือนที่เราไปปลูกนะแม่นะ
ใช่
ดีเลยเดี๋ยวเลือกไปนะครับ อันนี้เอาไปแม่เอาไปด้วยสวยดี มีลูกแล้วเดี๋ยวเราไปเติมไว้ริมบ่อ
สวยดี อ๋อนี่ไงเจอแล้วมันไอ้ผักชีฝรั่ง วันนั้นที่เจออะ
อ้าว เจออะไรแม่
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
เออ
นี่ไงเจอแล้วแต่เวลาไปอยู่กับเราอ่ะเขาก็โตนะมีลูกนะแม่
อ่า
เราก็เลี้ยงเขาดีนะดูแลเขาดีเดี๋ยววันนี้ไปตั้งให้สวยๆแม่นั้นคืออะไรอ่ะ
โอ้เอาต้นนี้ ผักแพรว
กินกับอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากินกับลาบลาบทางเหนือลาบอีสานก็กินได้
เรายังไม่เคยลองเลยนะ
กลิ่นมันจะหอมหอมแรงๆเออ
มันเป็นยังไง อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้องแวะซื้อบัวด้วยแม่
เนี่ย อ่า
เอาไปปลูกในบ่อเรานะคนได้ตะไคร้ปีกกอนะครับเดี๋ยวไปปลูกไว้ตรงริมน้ำนะครับกอนี้ มีตะไคร้กินอีกแล้วนะฮะ นี่ก็คือร้านประจำของเราเลยนะครับร้านบ้านก้าวการเกษตรและน้ำพุนะครับร้านนี้มาซื้อบ่อยมากครับพี่ๆเขาดูแลดีนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยผักเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับซื้อต้นไม้เจ้านี้ไปเราไปปลูกไม่ตายเลยนะครับทุกคนรอดหมดนะครับอย่างมะเขือเอาไปปลูกรอบที่แล้วเนี่ยติดนะครับ พริกก็ติดนะครับติดทุกอย่างเลยถือว่าดีมากเลยนะครับเจอบัวแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปลูกไว้ในบ่อหน่อยนะแม่นะพี่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปปลูกไว้ในบ่อมันจะลามไหมครับพวกเนี้ย ลามไหมฮะ
ล้างไหมคะ
แตกอ๋องั้น ครับงั้นเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ ต่อไปนะเราจะมาดูนกนะครับหน่อยนึง ร้านนี้จะบอกว่าต้นไม้เขาสวยนะข้างในเนี่ยต้นไม้เขาเยอะมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวพาดูหน่อย
อ๋อยังไม่เข้าเลยเนี่ย
เหรอครับ
ไม่ยังไม่เข้าเลยนะ
วันนั้นมาซื้อลำซำจากที่นี่ไปนะครับสวยมากเลยนะทุกคน
หมดเลยอยากออกไม่เข้าเลย
ตั้งแต่วันนั้นนะพี่ เป็นไงขายดีนะครับมาเดี๋ยวไปดูหน่อยนกกระยางเท่าไหร่นะพี่
แล้วยังได้200
ได้200ฟลามิงโก้
ยังอยู่250
250ถาม2รอบก็ยังราคาเดิมไม่มีหลงเลย
ว่าอันเนี้ย
<laughs> ได้ครับ
เมื่อก่อนเท่าไหร่อะ250
โอเคได้มาเดี๋ยวมาดูกันเอาตัวไหนไปไว้ที่สวนของเราดีจะให้โดดเด่นจริงๆมันก็ต้องสีขาวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอานกกระยางกับฟลามิงโก้นะครับเดี๋ยวไปไว้ที่สวนนะครับ คือมันดีตรงที่แบบพอโดนลมปุ๊บเนี่ยเขาขยับเองนะผมว่ามันดีนะอ๋อมันเป็นตัวโยก แบบนี้เลย น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวกระยางสีขาวไป2ตัวแล้วเดี๋ยวเอาฟลามิงโก้ไป2ตัวนะครับฟลามิงโก้นี่ต้องเอาเหลืองกับฟ้าไปแล้วแหละนะครับ นี่กระยางเขาก็กระดักกระแดกกระดักกระแดกนะครับสวยดี นี่เลยครับทุกคน ร้านนี้นะทศพลพันไม้นะครับที่คลิปก่อนหน้านี้มีคนถามว่าต้นล่ำซำซื้อที่ไหนผมซื้อจากที่นี่เลยนะครับนี่เบอร์โทรนะครับ
เนื้อสองตัว
รอบที่แล้วมาซื้อต้นลำซำที่นี่แหละสนใจก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะครับหลังจากที่แวะดูผักดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้กลับไปเยอะอยู่นะแม่
โอ้
วันนี้ น่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับบอกเลยว่าปลูกอย่างเดียวครับเต็มระบบ
ปลูกอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
พร้อมลุยไหมแม่ จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมข้างทางเต็มเลย
พอแล้วค่ะพอแล้ว
ปลูกไม่ไหว
นี่เต็มรถแล้ว
<laughs> นาทีต่อไปก็คือนาทีใช้แรงกันแล้วนะครับ
เออ
ต้องลงไปปลูกบัวด้วยนะโอ้โหแอบเห็นเนี่ยบัวเบอร์เพียบเลยแม่ ไม่ในบ่อเรามันยังไม่มีบัวไงแล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ต้องห่วงแล้วก็คือว่า เรามีน้ำใช
น้ำมีแน่นอน่
แค่นั้นเองก็จบแล้วนะครับ
อืม
ไปเดี๋ยวต่อไปเข้าบ้านสวนกันเลยนะครับแล้วก็ทำการปลูกนะครับยาวๆไปนะครับวันนี้โอเค
เพราะวันนี้ฝนตก
ใช่แดดไม่ร้อน
ขุดดินง่าย
จริงว่าไม่รู้ไปถึงฝนหึมหึมหึมนี่ไม่ต้องขุดกันเลยนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนของเราแล้วนะครับ
ค่ะ
คลิปก่อนหน้านี้แม่เดือนไม่ได้มา
อือหือ
พอมาอีกทีนึงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมแม่
<laughs> ชุ่มฉ่ำ
เนาะ
ใช่
นี่ไงก็ตอนนี้เรามีนี่เลยสเมิร์ฟนะครับ บ่อบาดาลของเรานะครับท่ออลังการมากเลยสีเขานี่โอ้โห ฉ่ำเลย <laughs> สีฟ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปค่อยๆหาดินหาอะไรมากลบเดี๋ยวมันก็เข้าที่เข้าทางเองนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้นหญ้าของเราแม่เป็นไงไม่ตายแล้วแหละรอดแล้วนะ
อือหือ
มีบางส่วนที่ตายวันนี้เราก็ซื้อมาซ่อมด้วยนะครับ
นี่ซ่อมตรงนี้
ใช่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อย มาถึงก็สำรวจก่อนเลยนะครับเฮ้ยคือมันทำบ้านสวนนี่มันตื่นเต้นทุกครั้งที่มานะแม่
ใช่ อือฮะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
เหมือนเรามาดู เขาเรียกอะไรพัฒนาการของผัก
<laughs> นี
เอ้ย่เลื้อยไปไกลแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาขึ้นก่อนแม่ จับเบาๆเดี๋ยวขาด <laughs> ยิ่งไม่ค่อยจะขึ้นอยู่ด้วย เอาล่ะอันนี้ที่แม่ปลูกซ่อมนี่อะไรอะ
ไอ้บวบเหมือนกัน
แปลกนะพอเขาลงดินที่แบบเป็นดินจริงๆอ่ะ
อืม
เขาโตไวมากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวให้แม่เดือนเอาขึ้นค้างก่อนนะครับ จับขึ้นไปแม่ เดี๋ยวเขาก็ไต่ขึ้นแล้วนะ
อืม
ข้างหลังแม่นี่หูเลื้อยกันฟึบฟับเลยแม่
อันนี้ถั่วฝักยาว
ใช่ครับติดแล้วนะ
อืม
ขึ้นเต็มเลย สวยแล้วอ่ะโหฝั่งโน้นทรายเข้ามาเต็มเลย
อืม
ไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อน
อันนี้ที่แม่ปลูก
ฉ่ำแฉะเลยครับทุกคน
นี่อันนี้ปลูกใหม่
ขึ้นใช่ไหม
เนี่ยนะเพราะถ้าเรามาปลูกนี่เห็นไหมมันสวยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับทุกคน จะบอกว่าต้นกล้าที่พร้อมมาจากบ้านเนี่ยโอกาสรอดคือ แทบจะเป็นศูนย์เลยนะพวกนี้นะแต่พวกนี้ยังรอดอยู่นะ
อืม
เนี่ยนะครับพวกนี้รอดนะครับ
เจี๊ยบ แล้วก็นี่อันนี้ที่ปลูกใหม่
ครับขึ้นมาแซมใช่ไหม
นี่ อันนี้ปลูกใหม่
ก็ได้นะนี่ก็ถือว่าโตอยู่นะเดี๋ยวค่อยๆเติมปุ๋ยไล่ไปอันนี้อะไรอะฟักทอง
อืม ใช่ อืม ฟักทอง
โตแล้วครับทุกคน
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับบอกเลย
นี่
เดี๋ยวขอถอนหญ้านี้ออกก่อน หญ้าโตจะแซงแล้วทุกคน สวยครับฟักทองแม่เดือนนะครับ นี่ขึ้นเต็มเลย
ส่วนนี้แตงโม
โตไวมากเลยนะแตงโมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวมาลุ้นนะว่าลูกเขาเป็นยังไง อืม
อันนี้คือแตงโมแคระเหรอ
ใช่ ลูกเล็ก
เริ่มเห็นต้นแล้วนะครับทุกคน นี่แม่เดือนปลูกแซมไว้นะครับโตแซงเลยบอกคำเดียวเลย
อันนี้คือแตงกวา
อ่ะฮะ
อันนี้แตงโม เริ่มมีดอกแล้ว
โตไวมากเลยนะเนี่ยเพิ่งปลูกเองนะปลูกหลังรุ่นพวกนี้อีกนะ อุ้ยอันนี้ขึ้นเป็นต้นนี่แม่
ใช่นะน่ะแตงกวา
เต็มเลย
เดี๋ยวพอเขา เลื้อยอ่ะต้องให้เขาเลื้อยนะแตงกวา
ขึ้นบนใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคทุกคน ก็คือเมื่อกี้คุยกับแม่เดือนแล้วนะครับ
อืม
ผักที่เราเอามาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปไว้ริมบ่อฝั่งโน้น
ใช่
นะแม่นะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวขนกันเลยดีกว่าแม่ไปหาจอบเล็กมาไป เดี๋ยวไปขุดปลูกกันริมโน้นเลย ก็คือการปลูกวันนี้เราปลูกแยกนี้นะแม่ พริกส่วนพริกมะเขือส่วนมะเขือ
ได้
เวลาเดินไปเก็บจะได้ไม่งงนะครับนี่เลยของที่ซื้อมาวันนี้ก็ หมดไปเท่าไหร่นะแม่ทั้งหมดอ่ะ
เออ1,080 บาท
1,080 บาทก็ได้มาเยอะอยู่นะครับนี่เลยตามที่เห็นเลยนะมีพริกนะครับมีมะเขือบัวเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปปลูกในบ่อ
ใช่ อืม
นะครับแล้วก็มีตะไคร้อันนี้มะเขือแล้วก็เป็นกะเพรา
แล้วก็
โหระพา
โหระพา
ครับมะเขือก็มีมะเขือม่วงด้วย
อืม
นะครับเดี๋ยวมาตามดูกันเอาไปวางไว้ก่อนเลย แค่นั้นเองปลูกละ <laughs> จบเสร็จแล้ว <laughs> มีบัว แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปมาก็เดี๋ยวค่อยเอาพวกปลาเลยมาปล่อยไว้หน่อยหางนกยูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่เดือนบอกว่าอยากปลูกไว้ริมนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะหญ้าแฝกเราไม่ขึ้นไง
อ่ะถอนทิ้งนะครับ ผักบุ้งนะครับติดเกิดแล้ว
เยอะด้วยนะ
ใช่ครับมีกินแน่นอน
เดี๋ยวต้องถอนหญ้าก่อนนะ
ให้ฟิลมาถอนไม่ได้นะถอนผักบุ้งทิ้งหมดอะ
อืม
<laughs> ตรงนี้ปลูกอะไรแม่ นี่นะครับมะเขือ เดี๋ยวลงไว้ตรงนี้เลยนะ
อืม ว่าต้องดูนะ มะเขือสีเขียวกับ
สีม่วงเหรอ
อืม
เดี๋ยวแม่มากบมานะ
อืม
พ่อขุดให้ นี่ทุกคนมะเขือม่วงเราก็มีนะ นี่ <laughs> แนวนี้เดี๋ยวมะเขือล้วนๆเลยนะครับ ลาเก็บจะได้เก็บเป็นแนวไปใช่ไหมแม่ โอ้โหเอาไปกินอะไรเยอะแยะเนี่ยมะเขือ <laughs> โอ้ยแต่บ้านเราชอบกินแกงปงแกงป่าอยู่แล้วเนาะ ครับตรงนี้4หลุมนะครับ
อืม
แม่เดือนบอกว่ายาวๆไป มะเขือมีกินแน่นอนไม่ต้องแวะตลาดละ ใช่เปล่า
แล้วที่มันมีลูกอยู่แล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวเก็บเย็นนี้เลย <laughs> ใช่ไว้เขาก็ร่วงแม่
เก็บเลยใช่ไหม
ไอ้ที่เห็นหญ้ารกๆริมบ่อที่ไม่ตัดเนี่ยเพราะว่าจะให้เขายึดหน้าดินไว้นะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะมันไม่พังเลยนะเดือนนะ
อืม
ถือว่าโอเคมากเลยอะ ให้แม่เดือนปลูกเขาบอกว่าลูกรักเขาทุกต้นเลย <laughs> ใช่ไหมแม่
อืม
ตรงเนี้ยยอมให้รกหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว พังหมดแน่เลยแถวเนี้ย ได้นะครับ อ่ะแม่เดือนบอกว่ายังเหลือต้นมะเขือเทศอยู่อีก2ต้นนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศอะไรนะ
อันนี้
ก็มะเขือเทศปกติสีแดงนั่นแหละ
แต่อันนี้พันธุ์ที่แบบที่เขาใส่ส้มตำ
อ๋อลูกเล็กๆกันนะ
ใช่
ไม่ใช่ลูกกลมนะทุกคน
ไม่ใช่ลูกใหญ่
อ่าฮะ
ลูกเล็กที่ใส่ส้มตำ
โอ้อย่างนี้เก็บมะละกอเก็บมะเขือเทศเก็บถั่วฝักยาวเก็บพริก
อืม เหมือนอันนี้พ่อมาต้องมาทำค้างสี่เหลี่ยมให้แม่นิดนึง
ได้
เออสองต้นเนี้ย
ให้เอาขึ้นบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม เนี่ยเหมือนแบบทำเสา แค่นั้นแหละ
อ้าวเราไม่ต้องคาดสี่เหลี่ยมด้านบนเหรอ
คาด
เป็นคอกอะนะ
เออ
ผักบุ้งอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเขาจะเลื้อยลงไปใช่ไหมแม่
ใช่ อันนั้นให้เขาเลื้อยลงน้ำได้
อุ้ยได้ยินเสียงเขียดร้องแล้ว ออนแอดออนแอดกันแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ได้แล้ว2ต้นนะครับ โหดีใจอ่ะเก็บถุงมา เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะปลูกตรงนี้ปลูกเป็นพริกนะเดือนเนาะ
ใช่
นะแม่เนาะ
อืม
เนี่ยเลาะแซมตามนี่ไปเนาะ
อืม
ต้นหนึ่ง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 เลาะไว้
เจ็ดต้น
7หลุม
อืม
เราเอาพ่อเห็นแม่ซื้อพริกอะไรมาพริกหยวกพริกอะไรเนี่ย
เขาบอกพริกทรงฟักทองนี่
อ๋อ เออแปลกดีแฮะกินได้ใช่ไหม
อืม กินได้
ไม่ใช่ไม้ประดับนะ
ไม่ กินได้กินได้
กี่หลุม
เจ็ด
อ่ะไป ยาวๆทุกคน7หลุมว่างั้น โอ้โหตอนนี้พริกมะเขือนะครับ ต้องเอารถกระบะมาขนนะผลผลิตเนี่ย <laughs> ปลูกอยู่6ต้นเอาเป็นตันน่ะ <laughs> เป็นสวนแล้วนะครับตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับ
เต็มสวน
พอได้นะลุงนะพอได้นะ <laughs> ลุงบอกพอได้ครับ เกษตรกรมือใหม่
เอาสวยงามเฉยไง
เห็นไหมลุงบอกเช้ามาไม่ต้องอะไรมีความสุขแล้วแบกจอบอันหนึ่งเดินรอบไร่มีกินละเนี่ยเขาเรียกว่าพอเพียงจริงๆนะแม่ต่อไป
ตะไคร้ ได้เหงื่อ
บอกเลยว่าตรงนี้อยากกินตะไคร้มาขุดเอาหลุมนี้ ใช่ไหมแม่
โอ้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 
ขิงข่าตะไคร้อยู่นี่หมดเลยนะครับ คุณลุงทักมาบอกว่าเหยียบมันให้แน่นเลยไม่ต้องกลัวตายลุงบอก ต่อไปอะไรแม่
โหระพาสองต้นกะเพราสองต้นเลือกเลย ขุดเลยค่ะ
กะเพรากับโหระพาเหรอ ไว้ตรงไหนดีทุกคน <laughs> จริงๆอ่ะพืชผักสวนครัวอยากให้อยู่กลุ่มเดียวกันนะ อยากให้อยู่กลุ่มเนี้ย ตอนนี้นะเราก็ปลูกผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะก็ให้พี่สมพรนะครับ มาช่วยซ่อมหญ้าให้นะครับ ตรงไหนที่มันตายๆนะ อย่างนี้โอกาสติดก็เยอะอยู่นะพี่เนาะ
เยอะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมซื้อมาเพิ่ม
เพราะเรื่องของเรื่องมันชุ่มชื้นดีแล้วก็ น้ำเราถึงมันก็ชุ่มชื้นดีแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแตกออก
แล้วตอนแรกอะพี่น้ำไม่ถึง
น้ำไม่ถึง
<laughs>
ว่าไปตาม
ตามนั้นนะ
ครับผม
โอเค ก็พี่สมพรเนี่ยนะครับเป็นคนดูแลสวนให้ในวันที่เราไม่อยู่นะครับ ก็ ให้พี่เขามาดูแลให้เป็นรายเดือนนะครับ พี่เขาก็จะมาดูแลรดน้ำดูต้นไม้ให้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ นี่พี่สมพรนะพี่ชายนะครับ บ้านอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ขึ้นแล้วนะที่แม่ปลูกไว้อะ
เออ
เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
เอาปลูกเองไม่รู้ซะแล้ว
จำไม่ได้โอ้อันนี้ผักชี
แม่เดือนบอกว่า3ต้นนี้เดี๋ยวไปปลูกไว้ริมน้ำอีกแล้ว
ใช่ให้เขาแบบ
เขาคือต้นอะไร
เดี๋ยวนึกก่อน
<laughs> นึกชื่อไม่ออก
มันต้นอะไรนะพี่ เออ
ผักแพรว
คือแม่เดือนอ่ะไม่ค่อยได้กิน เคยซื้อ ลาบเหนือแล้วเขาจะแถม เออบางครั้งแม่ก็ไม่ได้เอามา เพราะไม่ค่อยกิน
แต่อันนี้ลองเอามาปลูกดู
อืม ใช่
ขอให้มีไว้ก่อนนะ
เฮียอาบอกว่า ควรเอาอันเนี้ยมาปลูกบอกว่าไว้กินกับลาบเขาพูดอย่างนี้อ่ะก็เลย
ได้
ซื้อมา
ลองดูไป ซื้อมาเพราะเฮียอาอยากกิน แต่เราไม่ได้กิน
ไม่เขาบอกว่า เราไม่ค่อยได้กิน
<laughs> ก็ต้องมีอ่ะของต้องมีอ่ะพอถามเฮ้ยผักแพรวมีป่ะเนี่ยมี
เออ มีไหม เออ
ถามอะไรมาคือมีหมด
เออเผื่อแบบกินกับลาบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่เผื่อเดี๋ยวมาทำลงทำลาบกินกัน
เออ
อันนี้ต้องอยู่ริมน้ำเหรอแม่
อืมได้
แม่เดือนบอกว่าริมน้ำงั้นแถวคานี่เลยไหม
มันจะน้ำไปไหม
ชิดน้ำไปไหม <laughs> นั่นไง
เนี่ยเขาเนี่ย
ตรงไหนเอ่ย
เนี่ย หญ้าแฝกแล้วไม่ขึ้นก็มาปลูกเนี่ย
แซมแทนหญ้าแฝกไปเลย
เออ
เอาล่ะแม่เดือนเหลืออีกต้นหนึ่ง
เออปลูกตรงนี้สวยเลย
เป็นแนวนะ
อืม
เอาล่ะสวยครับ เรียบร้อย
ไป
เสร็จนะครับ หญ้าริมบ่อเราจะไม่ตัดนะครับทุกคน <laughs> เก็บไว้ก่อน โปรเจกต์บ้านสวนนี้เหนื่อยเหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่ รอเขาเขียวรอเขาติดทุกอย่างอะ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยเดินเก็บกินอย่างเดียว
โอ้โห ดูเสียงหัวเราะด้วย <laughs> ผักบุ้งก็เริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวต่อไป
<laughs> เออ
เราจะเอานกของเรานะครับ ไปปักไว้นะครับไป แล้วทุกคนมาก็จะบอกเฮ้ย ที่นี่มีนกกระยางด้วยเหรอ ใช่สิครับพ่อฐาซื้อมาเลี้ยงไว้นะฮะ มาทุกคน อันเนี้ยเขาจะขยับเองได้ชอบตรงนี้แหละ อุ้ยอันนี้มันน่ารักแม่ เนี่ยวางตรงเนินเนี่ย แม่ปักลงไปใช่แล้วครับ ให้เขาอยู่เป็นกลุ่มอ่ะข้างบนตัวข้างล่างตัวก็ได้สูงไปสูงไปลงมาอีกลงมาอีกนั่นแหละแถวนั้นแหละ กดลงไปเลย เอาล่ะกดลงไปอีกก็ได้ไหมอีกนิดนึง สวย ดูมีอะไรนะครับทุกคน
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ฮะจะบอกว่าเนี่ยตัวละ200ส่วนฝั่งโน้นนะฟลามิงโก้ตัวละ250นกกระยางนกไทยไงถูกฟลามิงโก้นกนอกแพงหน่อย เป็นไง
ฟลามิงโก้มันสีชมพูนะ
เดี๋ยวรอบหน้ามาสีชมพูดูดิเห็นไหมพ่อชอบตรงที่แบบพอโดนลมอ่ะเขาจะหมุนเองนี่ตอนนี้เรากำลังจะเติมน้ำเข้าบ่อ
อืม
เดี๋ยวใช้เป็นระบบของสเมิร์ฟ
อืม
นี่ดูน้ำที่เข้ามาครับตอนนี้น้ำนะครับที่เราปั๊มขึ้นมาจากบาดาลอ่ะ
อืม
คือไหลเข้าแรงมาก
เดี๋ยวนี้ พ่อก็เอาไอ้ผักแว่นพ่อมาปลูกได้แล้ว
ใช่ที่กรุงเทพที่เราเก็บไว้3กระถางอะนะ
อืม
เดี๋ยวมันลงได้แล้วนะครับ
อืม
เนี่ยมันเริ่มแบบ โอ้ร่มรื่นชุ่มชื่น
นี่กิ่งไอ้หญ้าแล้วก็ตัดให้มันสั้น
ได้เดี๋ยวให้เขาเต็มๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดนะครับน้ำไหลแรงมากเลยอุ้ยอย่างนี้พี่แป๊บเดียวก็เต็มดิ
ใช่
ใช่ไหม
แป๊บเดียวเต็ม
เมื่อก่อนอะ
จริง
วันหนึ่งอะขึ้นมาคืบหนึ่ง อันนี้ผมว่า15 นาทีก็รู้เรื่องแล้วนะพี่นะ น้ำแรงมากนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ปลูก ผักปลูกบัวปลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะไปต่อชุดสปริงเกอร์นะครับไว้ให้พี่เขาเอาไว้ใช้งานกัน
ใช่พี่เขาอยากได้ตรงไหนก็จับเลย
ได้ครับโอเคไปเดี๋ยวลุยกันเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทำสปริงเกอร์นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้เลย PVC นะครับ ทำเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้พี่สมพรไว้3ตัวเผื่อจะโยกย้ายเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ทำไม่ยากครับทุกคนจะบอกว่า ท่อ PVC เนี่ยมันเหลือมาจากคลิปทำร้านพี่เดือน เหลืออยู่นะครับ มางั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าข้อตรงข้อต่ออะไรก็ ซื้อมาเยอะนะครับ
ได้
อ่ะโอเคทุกคน ได้ละนะครับแค่นี้เอง ฝั่งนี้เดี๋ยวเราใส่เกลียวเข้านะครับนี่ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับคือมันทำง่ายนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ
รถแฉะแล้วแหละเดี๋ยวแฉะอีก
ทำง่ายมากนะครับนี่เลยใช้ท่องอนะครับต่อเอานะครับ
มันจะสำลักน้ำหมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อย ไปเดี๋ยวไปวางระบบกัน ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับต่อให้ฝนจะตกนะครับเราก็จะเทสระบบน้ำนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราวางระบบหัวสปริงเกอร์ไว้ครบทุกจุดแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะเปิดเครื่องแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยพี่เราอย่าไปบอกเขานะว่าเราอ่ะ จะเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวให้เขาวิ่งกัน ฮะดีไหม พอเห็นเราซุบซิบจะฝั่งนั้นก็ยืนมองว่าเขามีอะไรกันเปล่า เฮ้ยรู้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 ไม่เดือนรู้ พูดเบาๆยังหูดีอีกนะแถวโน้นอ่ะหนีกันใหญ่เลยทุกคน มาอันนี้เดี๋ยวเรารอช่างมาเก็บสายไฟให้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับระบบน้ำของเรา เป็นยังไงบ้างโอ้โหทุกคนชุ่มชื้นหมดทั้งแปลงเลยนะครับตอนนี้
นั่งเวลาวันละ2 ชั่วโมง
บอกเลยว่า น้ำกระหึ่มจริงแล้วก็ชุ่มฉ่ำทั้งแปลงเลยนะครับเป็นไงช่าง
แจ๋วเลย
ไอ้สเมิร์ฟตัวนี้อยู่เลยนะตัวเดียวนะ
ใช่ เปิดได้24 ชั่วโมง
โอ้โหสุดจัด ตัวเดียวคือแบบกระหึ่มเลย
นี่ไงสงกรานต์พี่ก็เติมน้ำในบ่อเนี่ยให้ล้นเข้ามาข้างหน้าเนี่ย
เหรอ แล้วก็ฉีดเลยเหรอเล่นเหรอ
แล้วก็เล่น
ใช่เหรอ
นอนเล่นกัน
นี่เผื่อแผ่แปลงอื่นด้วยนะเนี่ย
เออ
บ้านข้างคงข้างๆต้องไม่ต้องตากผ้าเลยอะ
อ่ะโอเคทุกคนก็จะบอกว่าตอนนี้ระบบน้ำของเรานะครับเต็มระบบของจริงเลยนะนี่เป็นไงแม่น้ำ
สดชื่น แรงมาก
สุดมากเลยนะ
อืม
น้ำแบบกระหึ่มของจริงเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะปั๊มตัวเล็กๆแค่นี้สามารถดันน้ำได้แบบกระจัดกระจายเลย
มองดูใน
บ่อเหรอ
บ่อเราดิ
เดี๋ยวเดินไปดูด้านนอกก่อน
เหมือนฝนตก อืม
นะครับไป โอ้โหยังกับฝนตกครับทุกคน <laughs> ก็ตอนนี้สายยางอ่ะก็อาจจะไม่สวยนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราเลี้ยงหญ้านะแม่เนาะให้มัน ได้น้ำที่มันชุ่มชื้นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ น้ำอ่ะโอเคมากเลยนะครับไปเดี๋ยวเดินดูกันนะครับ
ใช่
โหมันฉ่ำทั้งแปลงเลยอ่ะเดือน
อืม
ดีเนาะ
ตรงนู้นน่ะพี่สมพรเขาถูกแล้วแหละ เพราะว่าต้นไม้ตรงนั้นเราเยอะ
ใช่ครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูนะครับ
อืม
โอ้โหกระหึ่มมาก
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวนะว่า5 นาทีมันจะหมดอ่ะ โอ้โหหัวนี้เบาหน่อยได้ไหม <laughs> ออกมายันถนนเลย คือระบบของเสมอแบบแม่แรงดันเขาเยอะมากนะครับ ดีจริงดีจริงนะครับทุกคน ใช่เพราะจะบอกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากสำหรับการเจาะบ่อบาดาลนะครับ
ใช่
เราไม่ต้องเสียค่าน้ำนะครับแล้วก็จ่ายแค่ค่าไฟอย่างเดียว
อืม
แล้วน้ำเขาเนี่ยแรงมากตอนที่เราเปิดเติมน้ำลงบ่อปลาเราเนี่ยคือแป๊บเดียวเองเต็มแล้ว
ใช่
เราเดินท่อ2 นิ้วมานะครับแล้วก็
น้ำเราก็จะเต็มแบบเนี้ย
ใช่ใช่ครับสวยเลยนะครับ
สวยๆเลย
ชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ย พี่สมพรแกก็ไม่เหนื่อยด้วยมาถึงสับสวิตช์แล้วก็คอยดูว่าตรงไหนมันขาด
ตรงไหนไม่ถึงก็ค่อยลด
ใช่
ก็คงจะลดเฉพาะแค่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ ปิดน้ำได้แล้วนะครับนี่ก็อันเนี้ยพี่สมพรเราให้ช่วยดูแลช่วงที่เราไม่อยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ก็ให้พี่ช่วยเก็บไข่เลี้ยงไก่ให้นั่นแหละ
ใช่ อืม
แต่เดี๋ยวเวลาเรามาเราก็มาดูแลต่อนะครับคือเวลาเราไม่อยู่อะไรเงี้ยไม่มีคนให้อาหารไก่
ใช่ อืม
ถูกไหมแม่เราก็ต้องแบบมีคนคอยดูแลนะครับ
ค่ะ
แม่ถูกใจนะระบบน้ำเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยแม่เก็บอะไรกลับบ้านวันนี้
โอเคเลย เมื่อกี้ไป แต่งพวกกะเพราโหระพา แล้วก็ สะระแหน่ นี่ นี่ใบกะเพรา
อันนี้ได้เก็บแล้ว
ใช่ อันนี้ผักแพรว
ครับ
อันนี้โหระพา อันนี้สะระแหน่
อือฮึ
นี่มะนาว อันนี้มีน้ำนะ
ครับแล้วนี่เป็นมะเขือ
มะเขือ อันนี้สงสัยจะแก่แล้วแหละ
แล้วพริกแม่ไม่เก็บหรอ
ยัง
เดี๋ยวรอให้แดงก่อน
รอเขาแก่ๆแป๊บนึง
ได้ครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้คลิปบ้านสวนของเรานะครับโหถือว่าประทับใจแล้วก็ดีใจมากทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ ใช่เริ่มเขียว
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเข้ามาดูแลบ่อยๆอาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันแหละนะครับ
ค่ะ
ต่อให้เราไม่ได้มาเราก็มีพี่สมพรช่วยดูแลให้นะครับถือว่าโอเคเลยแล้วจะบอกว่าพี่แกเนี่ยก็เป็นคนที่ทำสวนอยู่แล้ว
ใช่ อืม อืม
จบเลยนะครับถือว่าดีถ้าพวกเราทำอะไรผิดแนะนำพวกเราได้
จบเลยค่ะ ใช่
ทำแบบนี้แบบนั้นนะพ่อฐาแม่เดือนเรายินดีรับฟังเพราะเราไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง
อ่า ใช่ แบบแนะนำเราเลยแบบต้องปลูกแบบนั้นนะต้องปลูกแบบนี้นะเราจะไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็มาพัฒนาสวนผักของเรา
ใช่ครับ
บ้านสวนของเรา
เอาเป็นว่าบ้านสวนหลังนี้ก็ขอให้เป็นเหมือนบ้านสวนของพี่ๆน้องๆทุกคนด้วย
ใช่
ดูการเจริญเติบโตไปพร้อมกับพวกเราแล้วก็ช่วยพวกเราแบบลุ้นไปด้วยว่าเราปลูกอะติดได้กินไหม
อืม ใช่
ถ้าเกิดวันข้างหน้าเราปลูกตรงนี้แม่ปลูกเต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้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  แล้วผักมันเหลือเยอะพวกพี่ๆอยู่โซนใกล้เคียงนครปฐมวันไหนเราเข้า
อืม
ทัก inbox มาหรืออะไรก็แล้วแต่ แวะมาเก็บผักไปกินได้เราไม่ได้ห่วงนะ
ใช่ไม่หวง
มาเลยเพราะเราเดี๋ยวเราจะปลูกเยอะแยะไปหมดแหละถึงวันนั้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงวางไว้พี่มาเที่ยวมาชมมาเยี่ยมหากันเราก็จะแบ่งผักไปให้ทาน
อืม ได้ค่ะ
เพราะยังไงเรากินไม่หมดหรอกเรากินไม่ทันด้วยแม่
ใช่
ถูกไหมเนาะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวริมๆเนี่ยแม่ที่มีอิฐแถวๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ตั้งแปลงด้วย
อืม
ทั้งหมดเลยนะ
ได้
พื้นที่ทั้งหมดที่มันมีเนี่ยเราจะปลูกหมดเลยเนี่ยเหมือนข้างหน้าพวกนี้เราก็ปลูกของกินหมดเลยนะ
อืม
นะแม่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวริมโน้นก็จะมีของกิน
อืม
คือโอ้โหแนวโน้นยังไม่ได้ปลูกเลยเห็นไหมแนวรั้วน่ะนะ
อันนั้นเราจะปลูกพวกมันพวกอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที
ของกินอ่ะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีผักสลัดด้วยเพราะฉะนั้นกินกันไม่ทันหรอกครับทุกคน
อืม ขอเรียนรู้ก่อน
ใช่ขอเวลาหน่อยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย